จ้ะแม่หนูสอบถามเนี่ยอันแม่รู้จักร้าน CJK บ่
จ้ะ
ค่ะ
รู้จัก ห่างจะไปสู่กาแฟ ห่างจะไปสู่กาแฟ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พิมพาลุยนะคะ พามาตะลุยตลาดเทศบาลตำบลชัยวารีนะคะ อยู่ที่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปสุ่มกันค่ะ ว่าจะมีลูกค้า CJK ที่อยู่ตลาดนี้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะจ้ะแม่หนูสอบถามเนี่ยอันแม่รู้จักร้าน CJK บ่
จ้ะ ค่ะ
รู้จัก ห่างจะไปสู่กาแฟ ห่างจะไปสู่กาแฟ
เดี๋ยวหนูขอต้องฝากเนี่ยเด้ออันอีแม่รู้จักร้าน CJK บ่ก็จ้ะ
รู้จักค่ะ
เฮาเป็นลูกค้าอยู่หั่นบ่
เคยเป็นค่ะ
เคยเป็นเนาะ
ค่ะ ออกรถอยู่หั้น
ออกรถอยู่หั่น
ค่ะ
ค่ะ บริการดีวะแม่
ค่ะ ประทับใจค่ะ
<laughs> โอเค
<chuckles>
อีแม่ไปตลาดเอ้ยแม่เป็นแม่ค้าอยู่นี่บ่หรือว่า
ค่ะ
ขายอิหยังค่ะ
ขาย ลอตเตอรี่
ใครอยากเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ มาที่ตลาดสดเทศบาลตำบลวารีได้ซื้อลอตเตอรี่นะแม่ <laughs> โอเคขอบคุณค่ะ แม่เป็นนั่นไปซื้อเงินสดอยู่ CJK ป่ะคะ
แม่นค่ะ
ออกเป็นรถรุ่นใดแม่
รถอิหยังเกาะรึ รถไอ้ Honda Wave
อ๋อ
ค่ะ
พนักงานบริการดีป่ะแม่
ดีอยู่ค่ะ เจ้าเว้าดีดี
<laughs> ออกเงินสดเลยแม่ว่า
เอาเงินแม่น
จ้ะ
เออ
นี่แม่ขายลอตเตอรี่อยู่นี่บ่
แม่นค่ะ
ขายมาโดนไป
โอ๊ย ขายมาแล้ว20 กว่าปีแล้ว
20 กว่าปีแล้วจ้า มาอุดหนุนได้เด้อค่ะ ลอตเตอรี่อยู่ตลาดสดชัยวารี <laughs> โอเคขอบคุณค่ะ ขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะ
ร้าน CJK ใช่หลักบ่ครับ
พี่ รู้จักร้าน CJK บ่
ค่ะรู้จัก
เป็นร้านนี้ยังจ้ะ
ขายรถ
เราก็ไม่รู้นะคะว่าลูกค้าที่ตลาดสดเทศบาลตำบลชัยวารีของเราเนี่ยเยอะไหมนะคะ แต่เท่าที่สอบถามมาแล้วก็คือรู้จักร้านของเราเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อ สวัสดีค่ะแม่รู้จักร้าน CJK ป่ะค่ะ
อันอยู่นี่บ่อยู่ติด
แม่นร้านขายมอเตอร์ไซค์
จ้า
จ้ะ
อยู่เหนือเซเว่นไปจักหน่อยนี่บ่
แม่นครับ
จ้า
อ๋อลูกชายก็ไปออกอยู่หั่นอยู่
โอ้
จ้า
เป็นลูกค้า CJK เนาะ
จ้าจ้าจ้าลูกชายเป็น
ค่ะ นี่แม่ขายยังขายอยู่ตลาด
นี่ล่ะขายอาหาร
ขายอาหารทะเลใครสนใจอยากซื้ออาหารทะเลสดกับมาร้านแม่แล้วได้เด้อตลาดเทศบาลตำบลชัยวารีค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
1 hour later.
โอเคค่ะทุกคนเราก็ สัมภาษณ์ไปเบื้องต้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ที่ตลาดสดเทศบาลตำบลวารีนะคะ ก็สัมภาษณ์ไปแล้วก็ถือว่านะคะ ลูกค้าก็รู้จักร้านเราเยอะพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย